เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ข้าพเจ้า นางสาวทับทิมสยาม จันพิลา ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนวังสะพุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เลยเขตสอง ขอนำเสนอ ข้อมูลการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ดังนี้ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวทับทิมสยาม จันพิลา สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ เกิดเมื่อวันที่ เก้า เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ภูมิลำเนา ตำบลกกดู่ หมู่ที่ แปด อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย ประวัติการศึกษา ด้านวิชาชีพครู มาตรฐานวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ปริญญาตรี วิชาเอกสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ รับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนชุมชนวังสะพุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เลยเขตสอง การปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้า ปฏิบัติการสอน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในรายวิชาสังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง ครูประจำชั้นประถมศึกษา ปีที่ สี่ทับสาม สอนในรายวิชา สังคมศึกษา ชุมนุม แนะแนว และกิจกรรมลูกเสือ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ ดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันอังคาร ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบงานจุลสารข่าวประชาสัมพันธ์ ปฏิบัติหน้าที่งานบริหารทั่วไป ปฏิบัติหน้าที่งานบริหารบุคคล และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยและรักษากฎระเบียบ รวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการ แสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา และผู้ปกครอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ร่วมสืบสานประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของไทย ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรักและศรัทธาต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต อีกทั้งน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพอย่างแท้จริง นำความรู้และทักษะที่ตนเองมีถ่ายทอดให้กับผู้เรียนอย่างเต็มกำลังความรู้ ความสามารถ พยายามศึกษาค้นคว้า หาความรู้เพิ่มเติม เพื่อพัฒนาตนเอง เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ พยายามป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติตนเชิงลบต่อวิชาชีพ ทุ่มเทสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านวิชาชีพ มุ่งมั่นในการทำงาน โดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ด้านที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้า วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาใช้ในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อทราบสภาพความเป็นอยู่ สภาพปัญหา และหาแนวทางในการช่วยเหลือผู้เรียนที่ประสบปัญหา การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ในเรื่องวิชาที่สอน เทคนิค กระบวนการต่างๆ ศึกษาหาความรู้ ข่าวสารใหม่ๆทุกช่องทาง เรียนรู้และพัฒนาบุคลิกภาพ เพื่อให้เหมาะสมกับความเป็นข้าราชการ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักความเสียสละในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่เห็นแก่ตัว รู้จักการให้และการแบ่งปัน ช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน มีความรับผิดชอบในการทำงาน มีความขยันและอดทน มุ่งมั่นต่องานที่ได้รับมอบหมาย เพื่องานนั้นบรรลุเป้าหมาย งานกิจกรรมตามภารกิจของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความตั้งใจ มีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆอย่างเหมาะสม การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้ภาษาและเทคโนโลยี นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน จัดทำสื่อการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการใช้ภาษาอย่างเหมาะสม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เสียสละเวลาในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบพระคุณค่ะ